ครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมผมเจนที่แล้วเกม Genshin Impact ครับก็จะมาเล่น กิจกรรม เพื่อวันสแต็กว่าให้มันให้หาของตามเมืองใช่ไหมตามเมือง ซึ่งผม จำไม่ได้แล้วว่าเคยมีมาหรือเปล่านะครับผมก็ลองเล่นกันเลยนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมี อะไรสนุกสนุกรอเราอยู่อืม อ่าฮะอ่าฮะ หุยมีแอนิเมชันด้วยเหรอ อือ กิจกรรมมันเหรอครับเนี่ยอือ เกี่ยวกับกิจกรรมครั้งนี้ โหรุ่นพูดรุ่นพี่แล้วแบบ นึกถึงรุ่นรุ่นน้องในเออชาซึม ถ้าเกิดฉันทำลูกลูกโป่งพวกนี้แตกอะทำไงเนี่ย โอ้ รับทราบรู้เรื่องครับ อ๋อต้องกดใช้พรใช่ไหมแล้วก็ระเบิดลูกโป่ง อ๋อชวนเพื่อนเล่นได้ด้วยเหรอเฮ้ยเจ๋ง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  เปลี่ยนมา เออโทษครับพี่เฮ Let's go let's go let's go ไทยคนเดียว อันนี้คือบัฟที่ผมออกมาคือทำให้ตัวสูงขึ้นโอ้โห เรียนอยู่นี่เลยสวยสวยมาแต่ไกล ตามทางใช่ไหมตามไอ้ลูกเหลืองๆใช่ไหมผมว่าใช่ชัวร์ ไปทางไหนเนี่ยทางนี้ใช่ไหมคนได้ยินเสียงพลุนะ หมดปีใหม่แล้วยังนี่คืออะไรอะ เวรกรรมปุ่มแซ่บผมกดไม่ติดแซ่บผมไม่ดีเอาแล้วไง เออคาซึฮะดีกว่านี่นะ คาซึฮะบอย อ๋อตัวสูงงี้เหรอมันก็ไม่ค่อยดีทุกคนเอาจริง ไม่ไม่ไม่ค่อยดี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 ตัวสูงงี้ไม่ค่อยดี ซึ่งว่าผมมั่วมากเลยนะ คาซึฮะโอ้โห
風の流れる方へ。
ชับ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 หมดยัง ไหนอีกอะสี่สิบลูกเลยเหรอ ฮะ อ๋อสีเหลืองปะไม่ใช่สีเหลืองนี่แล้วลูกโป่งไหนหมดอะอ๋อด้านล่างเหรอ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันสปอนขึ้นใหม่ได้อ๋อ เฮ้ยคาซึฮะคาซึฮะบอย ให้รู้นะนั่งชัวร์ยี่สิบวิเหรอไวจังเลย ชัวร์ครับ ทำไมบินแปลกๆคาซึฮะบอยโอเคไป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 โอเคครบ อะไรครับเนี่ย อันนี้คือเสร็จกิจกรรมแค่นี้เหรอ เดี๋ยวก่อนสร้างสรุปเสร็จแล้วเคลียร์แล้ว อ๋อมีมีประมาณหลายมีหลายวันด้วยโอเคทุกคนอีกอันหนึ่งต่อไปต่อไปต่อไปต่อ let's go let's go ฮะ เฮ้ย พูดได้แค่นี้แหละทุกคนน่าเล่นเป็นละผมว่านะกิจกรรมที่สนุกทุกคนสนุกมากไม่ไม่ได้เล่นยากเลย มันมันแบบมันมันมาก นั่นไงดูหน้าเรือ เอามาไปดิอันนี้คือความเร็วการเคลื่อนที่ตัวละครเพื่อขึ้นความเร็วในการรวมอันนี้ดีกว่า แต่อันนี้มันช้า กระโปรงน้อยก็ขึ้นความเร็วในการรวบ อืมอันนี้ดีกว่าผมไม่ต้องการวิ่งเร็ววิ่งเร็วผมไม่ต้องการผมกลัวแบบโดดพลาดตกเรือตัวใครตัวมันนะ ตกเรือนี่ไปไม่ต่อไปตกเรือคือตกแล้วตกเลยนะขึ้นยากเลยนะประเด็น โอ้โหแล้วแต่แต่อัน อย่างยากอ่ะโอ้โหดูบาง ตะกี้คือบนบนบนต้นสนบนต้นสนเลยบนสนโอ้โหอยู่บนนี้ด้วย ผมได้เก็บลงบนบนนี้ออกให้หมดก่อน อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไม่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 ได้จะบิน เก็บบนนี้ออกให้หมดก่อนด้านบนได้เก็บด้านบนให้หมดก่อนจะได้แบบชิวๆเก็บแบบไม่เกรงใจใคร นี่ บับอยู่ก็ใช้ให้คุ้มทุกคน เฮ้ยโอ้โหโคตรเร็วดีอย่างเร็ว ชอบชอบชอบโอเคผ่านผ่านผ่าน ฝั่งนู้นมีใช่ไหมผมว่ามีชัวร์เลยมันต้องมีสองฝั่ง เอ้าหมดแล้วเหรอ มีไม่เยอะเนี่ยผมว่า ผมว่าอันนี้ buff นี้ดีกว่า buff เนี้ย buff ช่วยรวบเนี่ยง่ายมากเลยไม่ไม่ไม่ต้องเดินไปใกล้ด้วย เดี๋ยวค่อยมาเก็บอันนี้สุดท้ายขอเก็บนี้ก่อน หมดแล้วโอเค ไปจอไปจอ เก็บไว้ใช่ไหมโอเค แล้วก็ตรงนี้ let's go buff ต่อมาต่อเนื่อง โอเคหมด ก็ทำอะไรได้ดีมาก เรียบร้อย เฮ้ยทุกคนถ้าเกิดมี buff อันเนี้ย เล่นง่ายมากทุกคนเล่นโคตรง่าย อันนี้ง่ายจริงง่ายจริงง่ายจริง มันไม่ได้ยากคนไม่ได้ยากเลย ก็ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้กันนะครับทุกคนก็มาเล่นให้ดูแป๊บเดียวนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามชมนะครับผมไปครับทุกคนบ๊ายบายครับผม